ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอยมัดรวมของมาดามยู
วันที่ 9 มิถุนายน 2568 แนวทาง 3 ฮานอยวันนี้วิ่งรูด 3 กับ 4 เจาะ 30 31 เน้น 32 39 เจาะ 40 42 เน้น 41 และ 45 ชุด 3 ตัว 634 แนวทางฮานอยใบเลขกำลังวัน เม็ดเดียว 83 ชุด 3 ตัว 684
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ